สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน Hello everyone กลับมาพบพ้อแซ่บนัวกับช่องครัวบ้านติ๊ก คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง วันนี้ขอเสนอเมนู ผัดหน่อไม้หมูสับใส่ไข่ Today I would like to present how to cook stir fried bamboo shoot with minced pork and egg. ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วก็ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งกระทะตามด้วยน้ำมันพืช หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้เหลือง และส่งกลิ่นหอมค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่หมูสับลงไป ผัดให้หมูสับสุกดีเลยค่ะ เมื่อหมูสับสุกดีแล้วเราก็สิเคี่ยหมูไปไว้ด้านข้างใดด้านข้างหนึ่งของกระทะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปด้านที่เหลือของกระทะค่ะ แล้วเราก็สิใส่ตะหลิวยีๆไข่แดงให้แตก หลังจากนั้นก็ปล่อยไว้สักครู่หนึ่งเพื่อให้ไข่เซตโตค่ะ พอไข่เซตโตดีแล้วก็ใส่ตะหลิวผัดไข่ไปมาให้ไข่สุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็ทำการผัดไข่กับหมูสับให้ผสมเข้ากันดีเลยค่ะพี่น้อง ต่อมาเราก็สิใส่หน่อไม้ต้มที่หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วตามลงไปค่ะ หน่อไม้แบบนี้เราสามารถซื้อแบบที่สำเร็จรูปมาใส่ได้เลยค่ะพี่น้อง ราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทค่ะ มาถึงขั้นตอนการปรุงรสชาติค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว และซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ ผัดต่อไปให้ส่วนผสมต่างๆสุกแล้วก็เข้ากันดี หลังจากนั้นก็ชิมรสชาติเบิ่ง ปรุงให้ได้รสชาติที่ถูกปากถูกใจพี่น้องเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดแซ่บของเมนูนี้ด้วยพริกหั่นสไลด์แบบนี้ค่ะ และเพิ่มความหอมด้วยการใส่ใบโหระพาลงไปหลายๆเลยค่ะ เพราะว่าในใบโหระพามีสรรพคุณช่วยขับลม ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นท้อง ช่วยต่อต้านการอักเสบ และกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายค่ะ ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดหน่อไม้หมูสับใส่ไข่ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆ แต่มีประโยชน์หลายเด้อค่ะพี่น้อง เพราะนอกจากสิได้โปรตีนจากหมูสับและไข่ไก่แล้ว ยังได้ประโยชน์ของหน่อไม้อีกด้วย จั่งใดก็ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Please subscribe. Have a nice day. Take care.